ถ้าเข้าไปบัญชี AdSense แล้วกรอกข้อมูลภาษีอเมริกาไม่ได้ ขึ้นว่าใช้สิทธิ์ซ้ำทำอย่างไร ก็คือต้องรอจดหมายอีเมลอีกฉบับหนึ่งจาก YouTube นะคะ แล้วก็เข้าไปกด ในนั้นจะเป็นปุ่มฟ้าๆสำหรับกดนะคะ ฉบับแรกจะเป็นจดหมายแจ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงข้อมูลภาษี พออีเมลฉบับที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับให้กรอกข้อมูลภาษีนะคะ ซึ่งเราก็จะกดตรงลิงก์ว่าส่งข้อมูลภาษีแถบฟ้าๆในอีเมลนะคะ แล้วมันก็จะไปหน้าของ AdSense ซึ่งเราก็จะไปตรงการชำระเงิน แล้วก็ไปตรงตั้งค่า เสร็จแล้วก็จะไปตรงที่ว่าเขาแจ้งว่าภาษีอเมริกานะคะ หลังจากนั้นก็จะมีให้กดว่าเพิ่มข้อมูลภาษี มีการให้กดยืนยันตัวตนโดยใส่รหัสผ่านนะคะ แล้วก็จะเข้าไปหน้าที่เขาจะให้กรอกข้อมูลต่างๆ ดังนี้ หรือเมื่อเข้าไปในหน้า AdSense และกดตรงชำระเงิน มันจะขึ้นแถบสีแดงๆด้านบน แล้วก็จะมีให้กดการยื่นภาษีนะคะ กดตรงนั้นได้เลย เมื่อเข้าไปแล้วก็กดการเพิ่มข้อมูลด้านภาษีนะคะ แล้วก็กดว่าเป็นบุคคลธรรมดา ต่อไปก็กดว่าไม่มีภาษีในสหรัฐอเมริกานะคะ ต่อคือกดคำว่าไม่ ต่อไปก็คือ ต่อไปก็เลือกติ๊กถูกตรง ดับเบิลยู แปด อี เอ็น นะคะ ต่อไปก็กดปุ่มสีน้ำเงิน เป็นการเริ่มกรอกแบบฟอร์มภาษีนะคะ แล้วก็ไปหน้าถัดไปค่ะ หน้าต่อไปก็จะให้ใส่ชื่อและนามสกุลนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้ระบุประเทศคือไทยนะคะ ควรใส่ชื่อให้ตรงกับชื่อผู้รับเงินของ AdSense นะคะ ต่อไปตรง ที ไอ เอ็น ต่างประเทศให้ใส่เลขที่บัตรประชาชนของเรานะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินถัดไปค่ะ หน้าต่อไปก็เป็นกรอกที่อยู่ของเรานะคะ ก็จะมีประเทศ แล้วก็แขวงเขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีให้ติ๊กว่าที่อยู่จัดส่งเอกสารเนี่ย ตรงกับที่อยู่ที่เรากรอก แต่เดิมหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ติ๊กถูกไปนะคะ ทำตามขั้นตอนดังรูปได้เลยค่ะ